โอ้ไม่ มันจะมืดแล้ว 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 ว้าว มันจะมืดแล้ว แบบเราต้องนอนตรงนี้จริงๆนะ ชึบ โอเคเราได้นอนตรงนี้ มันเป็นเอาชีวิตรอดครั้งแรกที่ผมแบบ มันดูชิลนะ คือแบบเกิดมาแบบมันเจอถ้ำอะไรแบบนี้เลยนะ มันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งแต่ผมก็เจอไบโอมที่ผมโคตรชอบเลยว่ามันฟาร์มไม้ได้โคตรดี เอาแล้วล่ะครับ เปิดมาวันที่สองผมก็เจอ biome ที่ผมโคตรชอบเลย เพราะว่า biome นี้เป็นปีแต่ biome มันมีแต่เอ้ย biome อะไรล่ะ มันมีแต่ต้นไม้ที่มีสี่บล็อกแบบใหญ่มากๆ แล้วผมชอบมากคือแบบ คือมันฟาร์มไม้ดีอ่ะเออ แล้วก็ เข้าสู่วันที่สองครับ มันเป็นอะไรที่ชิลมากเลย และตอนนี้ผมกำลัง